เจเคโนสวัสดีค่ะ ขอแนะนำบรรยากาศที่ใกล้ชิดธรรมชาตินะคะ มาพร้อมวิวเขาอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านสองชั้นค่ะ บนที่ดินแปลงใหญ่นะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางวาเลยค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ศูนย์การค้า อยู่ใกล้โรงเรียนและแหล่งชุมชนนะคะ เรียกได้ว่าทำเลทองสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะ พร้อมบ้านสวยๆนะคะ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายในวันโอน ฟรีแอร์พร้อมติดตั้งนะคะ สามห้องนอนค่ะ สามารถกู้ได้ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เครดิตดีมีเงินเหลือค่ะ สามารถกู้ไปตกแต่งเพิ่มเติมกันได้นะคะ กู้ได้เกินร้อยค่ะทุกท่าน อยู่ที่นายาวพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรีค่ะ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจติดต่อทักคุยสอบถามคุยรายละเอียดเพิ่มเติมเงื่อนไขเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนราคาท่านลองโทรทักเข้าไปคุยกันก่อนนะคะ ตามช่องทางการติดต่อใต้คลิป สำหรับวันนี้เจเคโนะต้องลาไปก่อนเช่นกัน สวัสดีค่ะ